สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำปัก หลังของเดือนมีนาคม 2564 นะจ๊ะขอดูไพ่พลังงานหน่อยค่ะไพ่พลังงานค่ะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน เมื่อกี้เปิดแวบๆเจอ6ดาบแต่เดี๋ยวดูก่อน จะเดินจากไปไหนกัน ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ขอดูไพ่พลังงานของคุณหน่อย The Devil โอเคบางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรช่วงนี้อารมณ์ของคุณมีความเป็นธาตุลมมากสูงมากสวิง แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะตัดสินใจยังไง นะคะ มีความรู้สึกว่าต้องการให้เป็นอย่างนี้ทำไมเขาไม่เป็นแบบนี้ทำไมมีคำถามอะไรมากมายนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ มันเป็นภาวะเหมือนร้อนรุ่มในจิตใจนะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ คุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ Temperance ค่ะโอ้เรื่องของความรู้สึกบางท่านคุยกับชาว ราศีธนูลัคนาธนูนะจ๊ะ The Emperor นะคะสองไม้เท้าโอเคคุณไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไงอยู่คุณไม่รู้สภาวะความรู้สึกหรือจิตใจของเขาเลยว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะเป็นความรู้สึกที่แบบไม่รู้เลยว่าคนคนนี้คิดยังไงกับคุณกันแน่บางทีก็มองบางทีเขาเทิดทูนคุณให้เป็นเทพบุตรเทพธิดาในความรู้สึกดีๆแต่บางทีเขาก็หายเขาก็เงียบเขา ทำอะไรบางอย่างที่ปกปิดปิดบังจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันคืออะไรกันแน่คุณจะต้องไปในทิศทางไหนแต่เขาก็พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะ เนี่ย ไพ่สองไม้เท้า นะคะความสัมพันธ์นี้ก็พยายามรักษากันเอาไว้อยู่นี่ใช่ไหมรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้อยู่นะคะ อ่ะ คุณเจออะไรกันมา บางท่านคบกับคนที่อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือว่าอาจจะมียศถาอาจจะมีตำแหน่งอะไรที่ต่ำกว่านี่เนี่ยบางคนบางท่านนะคะแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคของเรื่องการงานมีการต้องปกปิดกันด้วยเรื่องของฐานะของความรักด้วย เพราะมันมีเกณฑ์ The Lover นั่นคือชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนมีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะได้คบคนพบเจอคนนี้ในที่ทำงานหรือคนใกล้ตัวแต่คุณต้องปกปิดฐานะในการคบกันด้วยเรื่องสภาวะสภาพสังคมอะไรต่างๆแต่ก็มีเกณฑ์ที่มีใครใครคนนึงมีเจ้าของอยู่แล้วไม่คุณก็เขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้หรือว่าซ้อนทั้งคู่เลยต่างคนต่างมีเจ้าของไพ่ Justice ไพ่ Justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ความสัมพันธ์ณตอนนี้มีเกณฑ์ที่ว่าสิ่งที่พวกคุณเจอกันมาของตุล Justice คืออะไร มันยากกับการที่จะแบบ พูดหรือพูดมีมันยากแก่การที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริงได้มันยากมากด้วยเรื่องสถานะสภาพทางสังคมแต่มันก็ตัดกันไม่ขาดไพ่ Judgment มันตัดกันไม่ขาดจริงๆค่ะ นะเนี่ยไพ่ Judgment มันตัดกันไม่ขาดมันต้องวนแล้ววนอีกวนเวียนวนเวียนกันอยู่แบบนี้ นะคะทำให้ความรู้สึกนี้มันโอ้ยจะเอายังไงดีจะไปที่ทางไหนดีนะคะแต่ก็ยังตัดกันไม่ขาด ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ อันนี้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางท่านถ้าคนไหนที่เป็นครอบครัวคบกันแฟนกันอยู่แล้ว คุณมีเรื่องลูกเรื่องอะไรบางอย่างที่ยังต้องเจรจากันอยู่ แล้วเขาก็ยังอยากมีคุณเอาไว้ในฐานะเมีย เพื่อดูแลลูกหรือว่าดูแลบ้านดูแลสมบัติอะไรบางอย่างของเขานะคะ ถ้าเขามีเกณฑ์ที่มีใครคนใหม่เข้ามาเนี่ยมันมีเกณฑ์ ก็อาจจะเป็นภาวะแค่ชั่วครั้งชั่วคราว หรือช่วงนี้เขาอาจจะมีภาวะอารมณ์ที่อยากจะเที่ยวสนุก แต่ว่าไม่มีเกณฑ์เลิกลากันจริงๆหรอก มันมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือทำอะไรร่วมกันอยู่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน The Magician เห็นไหมล่ะ เนี่ย Hierophant อีก บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภแล้วก็สี่เหรียญ เห็นไหมคะ อ่ะ เปิดให้ดูทีละใบนะคะ The Magician เขาคิดแผนการไว้ทุกอย่างแล้ว ต้องใช้คำนี้แผนการ ไม่เขาคิดอะไรล่วงหน้าไว้กับสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้ไว้หมดแล้ว ว่าเขาจะต้องไปในทิศทางไหนนะคะ ให้ถูกใจคุณแล้วก็ถูกใจกับชีวิตเขา และถูกใจกับใครหลายๆคนที่เขาพัวพันด้วยอะประมาณนี้นะ Hierophant แต่ว่าเขาจะพูดจริงกับคุณนะ แต่อะไรที่พูดไม่ได้ก็จะไม่พูดนะคะ อะไรที่ทำได้ก็จะทำจะรับปากให้ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบอกเลยว่าเขาอยากกักคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ไพ่สี่เหรียญ อยากกักคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์อย่างที่บอก เขาอยากมีคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้ แต่เขายังไม่คิดจริงจังอะไรกับคุณหรอกนะคะ ยังอยากจะไปเรื่อยๆกับชีวิตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นะคะ อยากเที่ยวเล่นสนุกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังไม่คิดจะจริงจัง ในความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะจะเป็นยังไงต่อไปแนวโน้มความสัมพันธ์ King of Cups Knight of Pentacles The Strength ค่ะบางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะจ๊ะเจ็ดดาบ อ่ะโอเค อีกสองใบค่ะเล่าให้ฟัง โอ้บางท่านคุยชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก กรณีแรกถ้าคุณทายบางท่านบางคนก่อนเลยนะ ใครที่มีเกณฑ์หย่าร้างและจบกันไป คุณมีเกณฑ์ที่จะหย่าร้างและแบ่งทรัพย์สินอะไรกันได้อย่างเรียบร้อย นะคะโอ้อันแรกก่อนเลย นะคะ เขาจะยอมตามเงื่อนไขของคุณทุกอย่าง นะคะ แต่ก็ยังให้คุณอยู่ในฐานะที่รับผิดชอบ ความสัมพันธ์ตรงนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ในกรณีของความสัมพันธ์ที่มันใกล้จบและขาดแล้วนะ แต่มันก็มีบางความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบหรอก นะคะ อันนี้ให้กรณีแรกก่อนเข้ามากรณีแรกก่อน ส่วนกรณีอีกที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณมีเกณฑ์ที่จะความสัมพันธ์ที่จะ drop ลงช้าลง แล้วพวกคุณจะเงียบหายกันไปเลยค่ะ เงียบหายกันไปเลย แล้วอยู่ๆเขาจะกลับมา แต่การกลับมาของเขาคุณจะไปรู้ข่าวๆว่าเขาแอบไปมีใครอีกคนหนึ่ง แล้วทำให้พวกคุณต้องทะเลาะกันและจบ แยกทางจากกันไป แต่เขาจะเข้ามาส่องคุณ ยังส่องความเคลื่อนไหวคุณอยู่ คุณทำอะไรอยู่ไหม เป็นยังไงบ้าง ยังจะอยู่หรือเปล่า ยังมีใครไหม เป็นยังไงชีวิตความเคลื่อนไหวของคุณเป็นยังไงบ้าง นะคะ แต่เขาก็จะเงียบไปเลย เงียบไปเลยเพราะว่าเขาเองก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถามว่าเขาหาวิธีทางกลับมาไหม เรื่องนี้เขาเองก็ช็อก ไพ่บอกว่าเขายังหาโอกาสที่จะกลับมาไม่ได้นะคะ การ ยังหาโอกาสที่จะกลับมาไม่ได้ แต่ไพ่บอกอยู่แหละปักหน้าน่าจะมีการตามกันมา เขาน่าจะมีการกลับมาเพื่อทำความเข้าใจใหม่กับคุณ มีการตั้งเงื่อนไขอะไรใหม่กันเกิดขึ้น อาจจะมีภาวะที่กลับมาเจรจาแล้วจบกันได้ด้วยดีนะคะ อันนี้ในบางคนบางท่าน แต่บางคนบางท่านกลับมาเจรจาเพื่อที่จะให้คุณไปเป็นมือที่สามอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต้องระวัง นะ ต้องระวังนะมิถุนนะ โอเค ทีนี้มาดูเรื่องการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ เหนื่อยใช่ไหม นะคะ เงินก็น้อยงานก็เยอะ ตัดสินใจก็มากมาย มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเรื่องงานตลอดนะคะ ปรึกษาใครก็ไม่ได้ อ้าว ดูสิ เนี่ย เงินก็น้อยอีก หนึ่งดาบ เรื่องที่ต้องตัดสินใจค่ะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจไปหาที่ใหม่ด้วย ในบางคนบางท่านนะคะ ในกรณีบางท่านบางคนค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่ คุณลองไปเช็คให้ดีๆว่าคุณเคยทำอะไรเอาไว้ในงานตรงนี้พนักงานประจำก่อนนะหรืองานทั่วๆไปงานบริษัท หรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของกิจการ คุณทำอะไรเอาไว้ที่ปกปิดหรือว่า ดินพอกหางหมูเอาไว้แล้วยังไม่ยอมแก้ไข สิ่งนั้นมันจะกลับมา ทำให้คุณมีเหตุที่ต้องยุ่งยากในงานที่คุณทำปัจจุบันนี้ไปเช็คดูให้ดีๆนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินค่ะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ตอนนี้ลงทุนอะไรไม่ได้เลย ค่าใช้จ่ายเยอะ นะคะ ต้องรับภาระทุกอย่างอยู่คนเดียวด้วยใช่ไหม ในทุกๆเรื่อง แต่ถามว่ามีเงินเข้ามาไหม มีอยู่เรื่อยๆ แต่มีเงินเยอะหนี้ก็เยอะ รายจ่ายก็เยอะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่ สถานะคนโสดบ้าง คนโสดนะจ๊ะ โชคลาภยังไม่มีนะ สถานะคนโสดค่ะ โอ้ มันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะ คบหาใคร ใจคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครจริงๆหรอก นะคะ คุณยัง enjoy กับชีวิตไปก่อน โอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามามีไหมก็ยังไม่มีที่เข้ามาแล้วถูกใจนะคะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ High Priestess ระวังเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณจะอ่อนไหวกับมันมากๆ ในช่วงปักหลังของเดือนมีนาคมนะคะ คุณจะอ่อนไหวกับมันมากๆ ต้องระมัดระวังนิดนึง นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ คนมีคู่ โอ้ยมีเรื่องมือที่3เข้ามาใช่ไหมในกรณีบางท่านบางคนค่ะ แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะถูกเคลียร์ไปได้ด้วยดีและจะกลับมาดีขึ้น จะกลับมาดีขึ้นอย่างที่บอกแหละเขาอยากออกนอกลู่นอกทางบ้างแต่ยังไงสุดท้ายเขาก็ยังอยากมีคุณอยู่ในเป็นครอบครัวกันอยู่นะคะแต่มันก็มีบางคู่ที่จะจบไปแล้วถึงทางตันและไปต่อไม่ได้เพราะว่ามีเหตุที่ว่าทั้งคุณและเขาก็ต่างมีใครเข้ามาด้วย นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจ้ารายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างกดที่ลิงก์นะคะที่เขียนว่า LINE แอดนะคะทุกคนโอเคแอดไลน์มานะจ๊ะแอดไลน์มาตามชื่อช่องเลยนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนโชคดีนะสวัสดีค่ะ